หากเอ่ยถึงสหราชอาณาจักรหรือ United Kingdom หลายคนมักจะสับสนว่าสหราชอาณาจักรนี้คือประเทศอังกฤษนะครับ หากแต่ท่านผู้ชมทราบไหมล่ะครับว่า แท้จริงแล้วอังกฤษคือหนึ่งในสี่แคว้นที่ประกอบรวมกันเป็นประเทศสหราชอาณาจักรนั่นเองครับ ด้วยพื้นที่ สองแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตรนะครับ สหราชอาณาจักรได้หมายรวมถึงดินแดนของเกาะสองเกาะ คือเกาะใหญ่หรือ Great Britain ซึ่งเป็นอาณาเขตของสามแคว้นอันได้แก่ อังกฤษ เวลส์ และสกอตแลนด์ ส่วนอีกเกาะที่เหลือนั้นเป็นที่ตั้งของแคว้นไอร์แลนด์เหนือครับ สหราชอาณาจักรนั้นมีลักษณะเป็นเกาะซึ่งมีทะเลโอบล้อมอยู่รอบทิศ โดยตั้งอยู่ระหว่างกลางของทะเลเหนือและมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะครับ ขนาบด้วยทะเลไอริชทางด้านตะวันออก และมีประเทศฝรั่งเศสอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีช่องแคบอังกฤษคั่นกลางครับ อังกฤษเป็นดินแดนที่มีพื้นที่กว้างขวางที่สุดแห่งสหราชอาณาจักร และมีประชากรมากที่สุดคือประมาณร้อยละแปดสิบสามของประชากรทั้งหมดนะครับ แผ่นดินแห่งนี้มีชื่อเสียงมานานในด้านความเก่าแก่งดงามของตึกรามบ้านช่อง ที่ทำให้เมืองผู้ดีแห่งนี้มีรูปลักษณ์เหมือนดั่งเมืองในนิยายคลาสสิก นอกจากนั้นนะครับด้วยการผสมผสานกลมกลืนระหว่างอดีตอันงดงาม และปัจจุบันที่ทันสมัยทำให้อังกฤษกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมของผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้ครับ และในค่ำคืนนี้นะครับพวกเราทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกและสถาบันแนะแนวการศึกษา Apex Education ก็จะขอนำท่านผู้ชมไปสัมผัสกับโลกแห่งการศึกษาของอังกฤษ โดยจุดมุ่งหมายแรกของพวกเราก็ไม่ใช่เมืองหลวงอันหรูหราคึกคักอย่างมหานครลอนดอนหรอกนะครับ หากแต่พวกเราจะนำท่านผู้ชมไปยังชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะเกรทบริเตน ณ เขตที่มีชื่อว่า East Sussex ครับ East Sussex ได้แบ่งพื้นที่ในเขตการปกครองของตนเป็นเมืองเล็กๆอีกหกเมืองคือ ฮาสติง โรเทอร์ วิลเดน อีสต์บอน ลีวิส และไบตรันแอนด์โฮฟครับ เมืองแรกที่พวกเราได้ไปเยือนก็คือเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าลีวิสครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมและทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลก ได้ร่วมเดินทางมากับเจ้าหน้าที่ของ Apex นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ เราก็มาเดินเที่ยวกันสบายๆใช่ไหมครับพี่ติ๊กครับ
ใช่ค่ะ
ฮะวันนี้เราจะไปไหนครับเนี่ย
ก็เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ เป็นทางผ่านที่เราจะลงไปทางอีสต์บอร์นนะคะ
อืม
ก็แถวนี้ที่ทราบมาว่ามีปราสาทเก่าปราสาทนี้น่าจะมีอายุกว่าพันๆปี ซึ่งยังมีซากหลงเหลือให้เห็นอยู่นะคะ
อืม ใช่ครับ
อาจจะเป็นปราสาทของพวกดยุคในสมัยก่อน
อืม เอ๊ะแล้วผมทราบมาด้วยว่าบ้านของคนที่นี่เนี่ยก็ร้อยปีขึ้นนะครับบางหลังใช่ไหมครับที่
ค่ะ มากกว่านั้นเลยค่ะมากกว่านั้นเลยค่ะ
โอ้ เก่านะดูแล้วยังรักษาได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเมืองเขาสงบเรียบร้อยสะอาดนะคะแต่ว่าตั้งแต่เราเดินมานี่เราเจอคนบ้างไหมคะน็อต
เจอประมาณสี่ห้าคนเองครับทำไมครับวันนี้
<laughs> วันนี้เป็นวันหยุดของเขาค่ะส่วนใหญ่คนอังกฤษเนี่ยเขาจะนอนพักผ่อนอยู่บ้านและตื่นสายนะคะแล้วก็เขาทานเป็นบรันช์ก็คือตั้งแต่
อืม
สิบเอ็ดโมงเขาถึงจะเริ่ม
ก็คือเบรคฟาสต์บวกกับอาอาหารเที่ยงเนี่ยใช่ไหมครับอืม
บรันช์ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะแล้วก็กิจกรรมของเขาในวันอาทิตย์ก็คือ พาสุนัขไปเดินเล่น
อ๋อครับ
นะคะแล้วก็ไปขี่จักรยานแล้วก็ walking
โอ้โห
นะคะที่ walking นี่ walk ไปไหนทราบไหมคะ walk ไปผับ
ไปโอ้โห
ค่ะแล้วก็ดื่ม <laughs> ทั้งวันค่ะ
แต่หัววันเลยครับหรือว่า โอ้โห
<laughs> ทั้งวันนี่คือ typical ของ
typical ของคนอังกฤษนะครับ
ค่ะคนอังกฤษค่ะใช่ค่ะ
หลังจากที่พวกเราแวะเที่ยวชมเมืองลีวิสกันจนเต็มอิ่มแล้วนะครับ พวกเราก็มุ่งหน้าตรงไปยังเมืองอีสต์บอน โลกแห่งการศึกษากำลังรอคอยพวกเราอยู่อีกไม่ไกลครับ อีสต์บอนตั้งอยู่ณทำเลที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ณ ชายฝั่งทะเลด้านใต้ของเกาะเกรทบริเตน ตรงข้ามกับช่องแคบอังกฤษ ความสวยงามและเงียบสงบของอีสต์บอนทำให้เมืองแห่งนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของวันพักผ่อนสำหรับชาวอังกฤษและเป็นเมืองยอดนิยมที่เหล่าผู้สูงวัยเลือกจะเดินทางมาใช้ชีวิตสบายๆอยู่ที่นี่ หลังจากการเกษียณตัวเองจากภาระการงานอันเหน็ดเหนื่อยครับ ความเงียบสงบไร้เสียงอึกทึกวุ่นวายและห่างไกลจากสิ่งเย้ายวนใจจากเมืองหลวงนะครับ รวมไปถึงอัตราค่าครองชีพที่ไม่สูงลิบลิ่วเหมือนกับลอนดอน ทำให้อีสต์บอนเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งต่อการเป็นเมืองแห่งการศึกษาครับ
เมืองที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือเมืองที่ชื่อว่าอีสต์บอน ซึ่งมีความสวยงามมาก และจุดชมวิวที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือชื่อว่า Brashy Head นะครับ ซึ่งมองไปด้านล่างนี่ก็จะเห็น English Channel หรือว่าช่องแคบอังกฤษครับ ซึ่งมีความสวยงามมาก
เมื่อออกเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาศึกษายังต่างแดนแล้วนะครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เหล่านักเรียนต่างชาติต้องคำนึงถึง นั่นก็คือที่พักครับ นักเรียนส่วนใหญ่เมื่อแรกก้าวเข้ามาจะมองหาที่พักแบบที่เรียกว่าโฮมสเตย์ ซึ่งจะเป็นการเข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกับครอบครัวชาวอังกฤษ ความอบอุ่น ความเอาใจใส่ดูแล และการได้ฝึกฝนภาษากับเจ้าบ้านเป็นประจำทุกวัน คือข้อดีที่โฮมสเตย์มีให้กับนักศึกษาต่างชาติครับ
อ๋อ
Wow.
โอ้ห้องใหญ่พี่
Lovely.
Beautiful. Speak room.
Oh,
นี่คือนักเรียนทุกคน เวลามาอยู่ที่บ้านแบบว่ากับครอบครัวจะมานอนอย่างนี้เลยฮะนะครับ
ใช่ค่ะ
สะดวกสบายนะครับเนี่ย
Room is over there.
yes.
And then here
แต่ในค่ำคืนนี้นะครับที่พักของพวกเราทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกก็ไม่ใช่โฮมสเตย์แห่งนี้หรอกนะครับ พวกเราจะขอพาท่านผู้ชมไปเยือนอีกทางเลือกหนึ่งของนักเรียนนักศึกษา นั่นก็คือที่พักแบบที่เรียกว่า dorm หรือหอพักของทางสถาบันครับ
ที่นี่ประมาณสองร้อยห้าสิบปีมาแล้วครับเนี่ยตึกนี้ คืนนี้นอนคนเดียวครับ ทำให้นึกถึงชีวิตสมัยตอนเรียนอยู่ที่ฮาวาย ถ้าเป็นที่ฮาวายนี่ห้องจะเล็กกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็อยู่ด้วยกันประมาณ สามถึงสี่ คนแล้วก็จะเป็นเตียงสองชั้น ที่นี่ก็จะเป็นเตียงเตียงเดียว มีโทรทัศน์ให้มีเตาให้ นับว่าสมบูรณ์เลยครับ